ที่สิบแล้วเนาะเนาะอันนี้ห้องหนึ่งทับเจ็ดนะคะเนาะ หนึ่งทับเจ็ดโอเค อ่ะ หวังว่านักเรียนคงจะทำกันแล้วนะคะนักเรียนค่ะ ตัวนี้ก็อาจจะ ติดขัดเดี๋ยวอาจจะหลังจากนี้ไปก็คงจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะ อ่ะโอเคพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วนักเรียนยกมือหน่อยค่ะพร้อมกับคุณครูขาไปได้เลยค่ะ โอเคอ่าขอบคุณค่ะ โอเคเนาะนักเรียนจ๋า แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ขอไข่นะคะเป็นเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากัน อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะจะมีอัตราส่วนให้แล้วเราสามารถที่จะหาตัวที่มันเท่ากับอัตราส่วนเดิมนะคะโดยสามารถหาได้ด้วย วิธีการสองแบบการคูณกับการหารนะคะ จากแบบฝึกหัดข้อแรกนักเรียนจงหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนในข้อความต่อไปนี้มาข้อละสามอัตราส่วน นักเรียนคะข้อหนึ่งระยะทางเจ็ดร้อยกิโลเมตรใช้เวลาเดินทางแปดชั่วโมงถ้านักเรียนเขียนอัตราส่วนข้อนี้เอาเอาแค่เขียนอัตราส่วนก่อน นักเรียนจะได้เป็นอัตราส่วนอะไรคะระยะเอาเป็นระยะทางต่อเวลามันอยู่ที่เรากำหนดด้วยเนาะว่าเราจะเขียนอัตราส่วนของเราคืออะไรถ้าเราเอาอัตราส่วนของเราโดยใช้ อ่าระ อืม เอา อ่าระยะทางนะคะระยะทาง ต่อเวลานักเรียนจ๋าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม อ่าถ้าเราเอาระยะทางต่อเวลาสมมุตินะคะถ้าเราใช้ระยะทางต่อเวลาตรงนี้เราจะได้เป็นอัตราส่วนคือเจ็ดร้อยต่อ แปดชั่วโมงนะคะเจ็ดร้อยต่อแปดถามว่าถ้าเราต้องการหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนนี้อ่าขอ พิมพ์ให้คุณครูหน่อยค่ะคนละหนึ่งอันคนละหนึ่งอันนักเรียนช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะคะ ช่วยพิมพ์ลงมาให้หน่อยอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นอัตราส่วนเท่ากับอัตราส่วนที่ที่เขียนมานี้เจ็ดร้อยต่อแปดนะคะซึ่งในการเขียนอัตราส่วนเราอาจจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือเขียนเป็นเจ็ดร้อยส่วนด้วยแปดอย่างนี้ก็ได้นี่คืออัตราส่วนถามว่าให้หามาอีกสามอันคุณครูว่านักเรียนหาได้แต่เอาพอเป็นแนวทางอะนักเรียนช่วยพิมพ์ให้คุณครูคนละหนึ่งหนึ่งอันนักเรียนเขียนอะไรมาบ้างคุณครูขอดูได้ไหมคะอ่าด่วนเลยค่ะ อ่าคนละหนึ่งข้อคนละหนึ่งข้อถือว่าถือว่าเป็นการรายงานตัวนะคะรายงานตัว ตอนนี้อยู่คุณครูสิบหกคนค่ะ เรียนพิมพ์ลงมาในแชทเลยค่ะพิมพ์ลงในแชทเรียนเขียนได้ไหมคะสแลชก็ได้พิมพ์ทับพิมพ์ต่อก็ได้ค่ะคนละหนึ่งอันคนละหนึ่งอันคนละหนึ่งข้อเจ็ดร้อยต่อแปดร้อยให้เรียนหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนเจ็ดร้อยต่อแปด เจ็ดร้อยต่อแปดนักเรียนเขียนได้เป็นอะไรบ้างคะเขียนได้ไหมอ่านักเรียนช่วยพิมพ์มาหน่อยคนที่อยู่คุณครูค่ะ จะได้รู้ว่านักเรียนยังอยู่คุณครูไหม จะได้รู้ว่านักเรียนเข้าใจด้วยไหมคะอ่านักเรียนลองพิมพ์ค่ะขอคนละหนึ่งอัน จะซ้ำไม่ซ้ำก็แล้วแต่ต่างคนต่างพิมพ์มาได้ไหมคะ อ่าคุณครูรอดูอยู่ค่ะอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะเมื่อวันอาทิตย์ก่อนอัตราส่วนที่เท่ากันเวลาที่เราจะหาเนี่ยเราสามารถหาได้โดยการคูณหรือหาได้โดยการหารจำนวนที่ โจทย์กำหนดมาให้อ่าวรินทร์ลงมาแล้วนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อ สิบหก โอเคอ่าเยี่ยมมากค่ะคนอื่นๆค่ะนักเรียนคะหาได้โดยการคูณหรือไม่ก็การหารค่ะนักเรียนจะใช้อะไรคุณครูอยากดูค่ะขอคนถัดไปด้วยค่ะได้ไหมคะ ได้มาแล้วหนึ่งคนอ่ะคนอื่นๆใครอยู่คุณครูบ้างนักเรียนพิมพ์มาค่ะพิมพ์มาพิมพ์มา รายงานตัวกันหน่อยเรียนรายงานตัวหน่อยจริงๆอยากให้นักเรียนตอบแบบเยอะๆหน่อยนะคะนักเรียนค่ะอ่าฉันทพัฒน์ สองพันหนึ่งร้อย ต่อ ยี่สิบสี่อ่าอันนี้ก็ใช้การคูณนะคะอ่ะคนอื่นๆค่ะนักเรียนค่ะได้การคูณได้การคูณมาแล้ว การหารมีไหมการหารได้ไหมอ่าอรุณชัย สองพันแปดร้อย ต่อ สามสิบสอง เอาเยี่ยมค่ะเยี่ยมนะคะได้จากการคูณไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอ่าเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเพื่อถ้าเพื่อนๆคูณด้วยสองแบบนี้ถูกไหมคะเจ็ด สองเป็นสิบสี่ค่ะมันจะได้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย สี่ สอง แปด สองเป็นสิบหก หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อ สิบหกนะคะแต่ถ้า แต่ถ้าเกิดว่าเราคูณด้วยสามสมมุติถ้าคูณสามคูณด้วยสามทั้งเศษและส่วนแบบเนี้ย เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้ สองพันหนึ่งร้อย นะคะแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่อ่ะเมื่อกี้ก็เพื่อนๆเราก็ทำมาแล้วนะคะโอเคค่ะมีมีอีกไหมมีอีกไหมเรียนจ๋าคนอื่นๆอ่าฉันทพัฒน์บอกว่า สามร้อยห้าสิบต่อสี่โอเคเยี่ยมค่ะเยี่ยม ถูกต้องเลยนะคะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเมื่อกี้ ว่าให้ลองด้วยด้วยการหารอ่ะเมื่อกี้เพื่อนหารนะคะเจ็ดร้อยเนี่ยค่ะถ้าเราหารนะคะอ่ะหารด้วยสองถ้าหารด้วยสองตรงนี้ก็ต้องหารด้วยสองเหมือนกันเจ็ดร้อยห้า เจ็ดร้อยหารด้วยสองก็รับสามร้อยห้าสิบนะคะต่ออันเนี้ยแปดหารสองก็รับสี่อย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ยังหารต่อได้อีกแบบนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะเราสามารถที่จะหาได้เรื่อยๆหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้นะคะข้อสองค่ะค่าโดยสารรถประจำทางปรับอากาศพิเศษตลอดสายคนละยี่สิบบาทอันนี้ถ้าเราเขียนเป็นอัตราส่วนออกมาก่อนเรา อัตราส่วนเกี่ยวกับอะไรคะค่าโดยสารถูกไหมคะค่าโดยสารปรับอากาศพิเศษ เทียบกับคนคน คนละยี่สิบบาทอ่าอัตราค่าโดยสารต่อต่อจำนวนคน ถ้านักเรียนไล่เป็นอ่าเขียนย่อๆเป็นค่าโดยสาร อ่าค่าโดยสารต่อจำนวน อ่าต่อจำนวนคนนะคะค่าโดยสารเท่าไหร่คะค่าโดยสารยี่สิบบาทต่อเนี่ยก็เป็นยี่สิบต่อหนึ่งหรือถ้าเราอยู่ที่นักเรียนกำหนดด้วยนะแล้วถ้าเรากำหนดเป็นอัตราค่าโดยสารจำนวนจำนวนคนต่อจำนวนค่าโดยสารจำนวนคนต่อต่อค่าโดยสารก็เป็นหนึ่งต่อยี่สิบนะคะถ้าแบบนี้นักเรียนง่ายนะคะคุณครูขอไปเร็วเลยนักเรียนสามารถหาได้โดยการคูณก็คือถ้าคูณสองก็อ่าสี่สิบต่อสองอย่างเงี้ยค่ะถ้าคูณสาม สามคูณทั้งสองตัวนะคะสาม สองเป็นหกก็เป็นหกสิบต่อสามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถ้าหารถ้าหารถ้าเอาสองหารนะคะสองหารตรงเนี้ยถ้าหารด้วยสองอ่ะถ้าเราหารด้วยสองก็สิบ หารด้วยสอง สิบต่อ ศูนย์จุดห้าอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ มันจะตอบมัธยมก็ได้นะคะผ่านเนาะน่าจะไม่ยากนะคะข้อสามเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกศูนย์อัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์กับเงินบาทเป็นหนึ่งดอลลาร์ต่อ สามสิบห้าจุดหนึ่งสี่ คือถ้านักเรียนต้องการหาอัตราส่วนที่เท่ากันอันนี้เราจะได้เป็นหนึ่งต่อ สามสิบห้าจุดหนึ่งสี่ เราสามารถหาได้โดยการคูณโดยการหารถ้านักเรียนหารก็จะเป็นทศนิยมเยอะขึ้นถ้านักเรียนคูณอ่ะถ้าจะให้คูณง่ายๆคูณด้วยสิบค่ะคูณด้วยสิบก็กลายเป็นสิบต่อ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่อย่างเงี้ยค่ะคูณด้วยร้อยค่ะง่ายๆเห็นไหมคะตัวเลขง่ายๆเนี่ยสามห้าหนึ่งสี่คูณด้วยพันเห็นไหมคะก็หนึ่งคูณพันหนึ่งคูณพันเนาะตัวนี้ก็กลายเป็นสามห้าหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยง่ายๆอันเนี้ยเรายกตัวอย่างได้ง่ายๆเขาให้เราหาสามอันอันนี้เป็นตัวอย่างพอเป็นแนวทาง เคลียร์ไหมคะนักเรียนอันนี้คือการหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ข้อสองใหญ่นะคุณครูไปเร็วนิดนึงนะเดี๋ยวหมดเวลานะคะจงหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ต่อไปนี้มาข้อละสามอัตราส่วนนักเรียนเหมือนกันกับข้อหนึ่งนะคะนักเรียนคะเราก็หาเพิ่มถ้าเราหาด้วยการคูณนักเรียนเอาถ้าจะเอาตัวเลขง่ายๆคูณสองแบบนี้ค่ะสาม สองเป็นหก สี่ สองเป็นแปดเนี่ยเห็นไหมคะตัวถัดไปค่ะ ให้หาสามตัวนะ อันนี้เมื่อกี้คูณด้วยเท่าไหร่คะคูณด้วยสองค่ะคูณด้วยสามไปเลยก็ได้ค่ะสาม สามเป็นเก้า สี่ สามเป็นสิบสองอย่างเงี้ยค่ะตัวเลขง่ายคูณด้วยสี่นะคะสาม สี่เป็นสิบสอง สี่ สี่เป็นสิบหกอย่างนี้ก็ได้นะคะนักเรียนง่ายๆอันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหาตัวถัดไปถ้าเราอยากเอาแบบง่ายๆเลยเหมือนแบบนี้ก็ได้นะคะง่ายๆคูณสิบคูณด้วยสิบก็เป็นยี่สิบต่อห้าสิบ เนี่ย หากินง่ายๆแต่ถ้า อีกแบบก็คือง่ายอีกแบบนึงก็คือตัวเลขน้อยๆถ้าตัวเลขเยอะถ้าตัวเลขคูณเยอะๆก็คูณสิบคูณร้อยคูณพันอย่างเงี้ยแบบเนี้ยก็ได้หรือจะคูณไล่แต่คูณสองคูณสามคูณสี่ตัวเลขก็จะน้อยๆนะคะสอง สองเป็นสี่อย่างเงี้ยห้า สองเป็นสิบแบบนี้ค่ะนักเรียน คูณสาม สามเอ้ย คูณสาม สาม สองเป็นหก สาม ห้า สิบห้าคุณครูว่านักเรียนลงได้นะคะเนาะเนี่ยแบบเนี้ยแนวทางประมาณนี้ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยนักเรียนเขียนเอง ครูว่าได้หมดนะคะ ข้อสี่ก็ถ้าเป็นทศนิยมก็คูณสิบคูณร้อยคูณพันเนี่ยเหมือนแบบนี้นะคะจะง่ายๆนะคะนักเรียนถ้ามันเป็นตัวเลขเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบนี้เราก็อาจจะเอาไปหารอ่ะเราหารด้วยสิบ ก็เป็นสิบสองส่วนแปดอย่างเงี้ยค่ะหารต่อเอาสองหารสอง หกเป็นสิบสอง สองสี่เป็นแปดนะคะเนี่ยเอาสองหารต่อสอง สามเป็นหก สองสองเป็นสี่หรือเราจะมาหารตัวเริ่มต้นก็ได้นะคะหรือจะหารต่อต่อไปอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็นทศนิยมเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ถ้าเป็นทศนิยมเราคูณด้วยสิบตัวตัวถัดไปที่เราจะหาแล้วก็อาจจะเป็นคูณด้วยสิบก็กลายเป็นเก้าสิบหกส่วนแปดสิบสี่อย่างเงี้ยค่ะถ้าจะให้ง่ายๆเลยก็คูณสิบไปอีกก็เก้าร้อยหกสิบหารด้วยแปดร้อยสี่สิบ เก้าหกศูนย์ศูนย์หารด้วยแปดสี่ศูนย์ศูนย์เนี่ยก็ได้นักเรียนเนี่ยแบบนี้ง่ายมากเห็นไหมคะคืออัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้ เคลียร์ไหมลูกเคลียร์ไหม นักเรียนขารู้เรื่องใช่ไหมคะอ่าใครรู้เรื่องกับคุณครูนักเรียนช่วยกดหนึ่งให้คุณครูหน่อยค่ะ อ่ะพิมพ์หนึ่งมาค่ะถ้ารู้เรื่องคุณครูขาได้ค่ะ ง่ายมากเลยกดหนึ่งค่ะกดหนึ่งกดหนึ่ง อ่าโอเคค่ะกดหนึ่งนะคนที่อยู่กับคุณครูกดหนึ่งมานะคะนักเรียน ขอเช็คชื่อขอเช็คชื่อหน่อย ได้ใช่ไหมคะลูก โอเคค่ะง่ายๆนะคะใครที่ยังไม่ได้ทำหนูก็คุณครูก็ฝากนะคะจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ที่หนูก่อนแล้วค่อยโพสต์ลงลงส่งคุณครูอีกทีนึงนะคะ โอเคอ่ะคุณครูต่อนะขออนุญาตต่อนักเรียนค่ะข้อสามลูกจงหาว่าอัตราส่วนที่กำหนดให้ในวงเล็บอัตราใดบ้างเป็นอัตราส่วนที่เท่ากับที่กำหนดให้ในแต่ละข้ออ่านักเรียนเนี่ยเขาให้เราหาว่าในวงเล็บเนี่ยอันไหนที่มันเท่ากับข้างหน้านักเรียนดูนะ ข้างในเนี่ยสองส่วนสามเนี่ยมันคือมันน้อยลงใช่ไหมคะถ้ามันน้อยลงแสดงว่ามันต้องเป็นการหาร อ่านักเรียนง่ายๆเลยเอาสองไปหารสิบได้ไหมอ่าสองหารสิบรับห้าแสดงว่าตรงเนี้ยเราควรจะเราต้องหารด้วยห้าอ่าถ้าหารด้วยห้า ห้าสองเป็นสิบถ้าหารด้วยห้า ห้าสามเป็นสิบห้าอ่านั่นหมายความว่าเนี่ยตัวที่ถูกต้องคือที่คุณครูวงนะ เนี่ยพอมาเป็นหกค่ะพอมันพอมันเป็นหกนักเรียนเช็คง่ายๆนะนักเรียนนะเมื่อกี้เราหารด้วยห้าเราหารด้วยห้าทั้งเศษและส่วนนะคะห้าสองเป็นสิบ ห้าสามเป็นสิบห้ามันได้สองส่วนสามแล้วแล้วถามว่าแล้วอัตราส่วนหกต่อเก้าล่ะถ้านักเรียนหารจากสิบส่วนห้า สิบห้ามาเป็นหกต่อเก้านักเรียนจะลำบากแต่ถ้านักเรียนลองเช็คเนี่ยจากตรงนี้ค่ะจากสองส่วนสามแล้วทำให้มาเป็นหกได้ไหมถ้าสองส่วนสามมาเป็นหกเราได้จากการคูณด้วยสาม สองคูณสามเป็นหกตัวนี้ข้างล่างก็ต้องคูณสามเห็นไหมคะเนี่ยข้างบนตัวนี้หนูคูณสามข้างล่างหนูคูณสามด้วยสามสามก็เป็นเก้าแสดงว่าตัวนี้ก็ใช่นะคะหกส่วนเก้าก็ใช่ สิบสองส่วนสิบ สิบหกใช่ไหมอ่าสิบสองส่วนหกง่ายๆค่ะไล่เช็คจากตัวตัวตัวถัดไปตรงนี้ก็ได้ค่ะถ้าเอาหกไปคูณสองค่ะเรียนคะหกคูณสอง หก สองตัวนี้เป็นสิบสองใช่ เก้า สองเป็นสิบแปดตัวนี้ไม่ใช่นะคะเห็นไหมคะแบบนี้อ่ะเช็คเนี่ยยี่สิบส่วนสิบห้าส่วนยี่สิบใช่ไหมอ่ะถ้านักเรียนจะไล่จากเอ่อหกต่อเก้า หกอะไรได้สิบห้าไม่มีสองอะไรได้สิบห้าก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้ เอ๊แบบนี้เอ๊มันใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนอยากรู้นักเรียนลองตัดทอนสิบห้าส่วนยี่สิบให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำมันจะเท่ากับสองส่วนสามไหมนะคะคุณครูหาเลขมาหารนะหาจำนวนมาหารคุณครูลงท้ายด้วยห้าหารด้วยห้า ห้า สาม สิบห้าค่ะห้า สี่ ยี่สิบนะคะเราได้เป็นสามต่อสี่แต่ไอ้ตรงเนี้ยสิบส่วนสิบห้าเราหามาแล้วเราได้เป็นสองส่วนสามถูกไหมคะ วันก่อน การเช็คว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนมันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันไหมเราใช้หลักการคูณไขว้นะคะนักเรียนคูณแบบนี้นะคะสี่ สองเป็นแปดฝั่งนี้ได้แปด สาม สามเป็นเก้านะคะ มันไม่เท่ากันนะคะแปดไม่เท่ากับเก้าดังนั้นเศษสามส่วนสี่ก็จึงไม่เท่ากับเศษสามส่วนสี่เอ้ยสองส่วนสามไม่เท่ากับสามส่วนสี่เพราะฉะนั้นสองส่วนสามในที่นี้คือคือคือเศษสิบส่วนสิบห้าไอ้สามส่วนสี่ก็คือสิบห้าส่วนยี่สิบนะคะก็คืออัตราส่วนข้างหน้าแสดงว่าตัวนี้ไม่ใช่เนี่ยค่ะเวลานักเรียนเช็คนักเรียนสามารถเช็คแบบนี้ก็ได้ง่ายๆนะคะ ข้อที่สองค่ะเหมือนกันสิบหกต่อหกสิบอืมตัวนี้ลดลงมาเป็นสิบสองนักเรียนลองไล่ดูถ้ามันลงมาเป็นตัวน้อยก่อนก็ได้นะคะใช่ไหมอ่ะสี่ สิบหกมาเป็นสี่นะเช็คคุณครูไล่อย่างนี้ก่อนนะอาหารด้วยสี่ค่ะสี่ สี่ สิบหกเอาสี่ไปหาร อ่าหกสิบ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ ห้า ยี่สิบอ่าแสดงว่าตัวนี้ใช่นะคะ โอเคนะสี่ต่อสิบห้าใช่ถ้าสี่ต่อสิบห้าใช่ลองไล่คุณครูแปลงสี่คุณครูแปลงให้เป็นยี่สิบค่ะคุณครูแปลงสี่ให้เป็นยี่สิบ สี่เป็นยี่สิบคุณครูก็ต้องคูณด้วยห้าใช่ไหมคะ ไปไหนแล้วจ้ะที่รัก อืมไม่มาแล้วนะ น้อยใจอะไรล่ะมาที่รักที่รักมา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  อีอ่ะโอเคเอามาแล้วมาแล้ว อ่ะคุณครูจะเอาคนละสีนักเรียนคะคุณครูแปลงตรงนี้ค่ะสี่คุณครูทำให้เป็นยี่สิบสี่คุณครูคูณห้านะคุณครูต้องคูณห้าทั้งสองตัวสิบห้าคุณครูก็ต้องคูณห้านะคะห้าห้าเป็นยี่สิบห้าแต่อันนี้ลงท้ายด้วยศูนย์แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะเนี่ยแบบนี้ตัดไปแบบนี้ค่ะสี่คูณสองค่ะตรงนี้จากสี่มาเป็นสอง สี่ สองเป็นแปดค่ะแต่ว่าของคุณครูคือสี่ต่อสิบห้าแต่อันนี้มันเป็นแปดต่อสิบห้าอันนี้ก็ไม่ใช่เนี่ยแบบนี้นะคะ สี่ สามเป็นสิบสองค่ะสิบสองแต่ว่าสิบห้าคุณครูก็ต้องคูณสามด้วยแต่อันนี้แค่ยี่สิบสองก็ไม่ได้ โอเคแสดงว่าสิบหกต่อหกสิบเท่ากับสี่ต่อสิบห้าเนี่ยอันนี้ข้อสามใหญ่เขาให้นักเรียนเลือกนะคะ เคลียร์ไหมเนาะง่ายๆอ่ะสำหรับข้อสี่นะคะสำหรับข้อสี่อัตราส่วนที่ที่กำหนดให้ในข้อใดเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่อ่า นักเรียนจ๋าการเปรียบเทียบตรงนี้นักเรียนเช็คง่ายๆนะคะเราคูณไขว้เข้าไปว่ามันเท่าไหมนะคะหรือนักเรียนสามารถใช้การคูณไขว้แบบนี้เนาะคูณทะแยงขึ้นหรือนักเรียนจะหาตัวเลขมาคูณหรือเอามาหารก็ได้ทั้งเศษทั้งส่วนนะคะถ้าเป็นคุณครูเหมือนข้อแรกแบบนี้ ถ้าเป็นข้อแรกถ้าเป็นคุณครูนะนักเรียน คุณครูจะเอาสามไปคูณกับห้านะคะสามห้าเป็นสิบห้าแล้วคุณครูก็เอาตัวนี้คูณห้า ห้าห้ายี่ห้าอาเท่าค่ะ แสดงว่าข้อหนึ่งเป็น อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ข้อสองค่ะ คุณครูคูณสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ค่ะ คุณครูคูณสอง เจ็ดสองเป็นสิบสี่ อันนี้ไม่เท่ากัน โอเคไหมคะ ไม่ใช่อัตราส่วนที่เท่ากัน ข้อ สามนะคะหก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด คุณครูคูณสามนะคะสิบสองคูณสามเป็นสิบหกอ่ะข้อนี้เท่ากัน นักเรียนจะใช้การคูณทะแยงคูณไขว้ขึ้นก็ได้ หรือจะใช้การคูณหรือหาตัวคูณมาคูณมาหรือมาหารแบบคุณครูก็ได้นะคะ แล้วแต่แล้วแต่ถ้าถ้ามันเป็นบางข้อที่ตัวเลขง่ายๆคุณครูก็คูณเอา คูณทะแยงเอานะคะ บางบางบางครั้งต้องต้องดูแล้วแต่ค่ะทำได้หมดนะคะ อันนี้คุณครูคูณสี่ค่ะสี่สี่เป็นสิบหกค่ะสี่คูณสามเป็นสิบสองอันนี้ไม่ใช่เนี่ยเช็คแบบนี้นะคะคร่าวๆนักเรียนคะเนาะวันนี้คุณครูอาจจะ เนี่ยมันเพราะว่าเมื่อเมื่อเช้ามันติดขัดเรื่องเทคโนโลยีนิดหน่อยนะคะต้องต้องขออภัยด้วย ก็เลยได้ให้เห็นพอเป็นแนวทางนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูอาจจะอัดคลิปห้องอื่นๆไว้นะคะแล้วเดี๋ยวทำเฉลยไว้ไอ้นักเรียนอาจจะมาดูของห้องอื่นที่เป็นเฉลยละเอียดของนักเรียนอาจจะได้เป็นบางบางข้อนะคะ หรือไม่งั้นก็อาจจะส่งเป็นเอกสารเป็น พี ดี เอฟ ให้ดูอีกทีนึงของบางห้องที่ครูสามารถอธิบายได้ครบทุกข้อเนาะของห้องเราคงต้องขออภัยนะคะนักเรียนค่ะด้วยอุปอุปสรรคทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่ามันก็หมดเวลาแล้วเนาะนักเรียนต้องขออภัยด้วย พอได้แนวทางนะคะ ฝากต่อเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงคุณครูห้องไหนที่เรียบร้อยคุณครูอัดคลิปแล้วเดี๋ยวส่งเป็นเป็นให้ดูเฉลยหลักการอีกทีหนึ่งหรือว่าทำเป็นเอกสารส่งให้อีกทีหนึ่งนะคะ ได้ไหม ได้ไหมคะนักเรียนคะ ตอนนี้ตอนนี้มันน่าจะหมดเวลาแล้วคุณครูต้องขออภัยอย่างยิ่งเลย เพราะว่าจริงๆเราเรียนออนไลน์เราต้องใช้ตารางออนไลน์เนาะนักเรียนตอนนี้เหลือไปสี่นาทีต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอเคอ่ะถ้าไม่มีอะไรนักเรียนขาคุณครูขออนุญาตจบจบไลฟ์ เพียงเท่านี้นะคะ จบไลฟ์จบการเรียนเท่านี้นะคะ วันนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะไปขึ้นเรื่องใหม่อีกทีเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปถ้าเกิดว่านี่ยังไงคุณครูเอาของห้องอื่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวส่งลิงก์ของห้องอื่นที่เฉลยละเอียดให้ อ่ะโอเคค่ะนักเรียนคะถ้าไม่มีอะไรแล้ว bye bye นะคะเจอกันพรุ่งนี้ลูกโทษทีนะคะ วันนี้
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ